สุดยอดจริง ๆ นะเมียผู้การเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบ
ค่ะ
เปิดหมดใครเกี่ยวข้อง เป็นกรณีซื้อขายเก้าอี้ในตำรวจภูธรภาค 4
แสดงว่าพี่ต่ายต้องรู้จักผู้หญิงคนนี้เลย
รู้จักและสนิทเพราะพี่หนูเอาเงินหนูไปซื้อรถให้พี่ต่ายรถอันผาดค่ะ
แต่ตอนนี้
ซื้อจากเป็นในนามบริษัทนะพี่ไม่ได้ซื้อเป็นนามบุคคล
ในนามบริษัทให้พี่ต่ายเลย
แล้วผู้หญิงคนนี้
แล้วใส่ชื่อใครอ่ะ
อะไรนะคะ
ใส่ชื่อใครอ่ะรถคันนี้
หนูไม่ทราบว่าชื่อใครแต่ทะเบียน ขาวหรือสีดำในอันผาดพี่ แต่เขาซื้อให้คันหนึ่งเขาซื้อรถเดียวกันเลย ตอนนี้เป็น พี่ เขาซื้อทั้งหมด4 คันให้หนูเอาเงินสดไปส่ง12 ล้านหนูมีหลักฐานแชทไลน์กับเขาแล้วมีคนเอาไปส่งด้วยพี่แล้วไม่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่โดนแต่หนูนะคนอื่นก็โดนถึง9 ล้าน20 ล้าน โดนมาตลอด
ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คือ ตอนนี้เพิ่งได้ตำแหน่งเป็นคุณหญิงเมื่อวันที่ แต่ว่าแอบอ้างเหมือนกับว่า อันนี้พูดให้พี่ฟังเนาะ
ครับ
คือหนูอยู่ในเหตุการณ์หนูอยู่กับเขามา2 ปีแล้วมีอันนี้ด้วยนะพี่ขายกาแฟ เอาไปส่ง เหมือนอมเงิน
อืม
ซื้อบ้านให้ฝรั่ง ที่เอาโควต้ากาแฟมาให้นะหลังหนึ่ง10 กว่าหลังอยู่ติดเขาด้วยซื้อบ้านให้10
อืม
กว่าล้าน
อืม อืม
เอาโควต้ากาแฟมาแล้วก็ไปกู้ เห็นกับตาพี่หนูกลัวมากกับผู้หญิงคนเนี้ย